ในการฆ่า อาจารย์บอกแล้วและพระพุทธเจ้าบอกชัดเจนว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม ไม่มีเจตนาไม่มีกรรม ในขณะที่เรากำลังป้อนข้าวแล้วเขาสำลักจนตายเรามีเจตนาทำให้เป็นแบบนั้นไหม ไม่มีเจตนามีกรรมไหม ไม่มีกรรมดังนั้นไม่ต้องไปกังวลเขาตายตามเหตุตามปัจจัยแห่งสภาวะความเสื่อมของร่างกายของเขาเอง คนเราตาย หนีไม่พ้น ถ้ามีคนคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างอาจารย์แล้วอาจารย์เนี่ยเอามือทุบหลังเขา1 2 3ทุบเบาๆไม่ได้แรงจู่ๆตาย มันใช่เรื่องที่อาจารย์จะต้องมานั่งรู้สึกผิดไหมว่าเขาตายเพราะเรา ไม่เขาอาจจะหัวใจล้มเหลวตายของเขาเองก็ได้นั่นเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เขาจะตายของเขาอยู่แล้วไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอาจารย์มันเป็นแค่จังหวะเราเลยรู้สึกผิดว่าเฮ้ยมันเกิดจากเหตุปัจจัยที่เราไปป้อนข้าวเขาจนสำลักเราอาจจะป้อนเร็วเกินไปหรือจะอะไรเกินไปไม่ดูให้ดีมันเลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้ เขาสำลักจนถึงความตาย เกี่ยวกับเราไหม ไม่เกี่ยวเลยเราไปปรุงแต่งเองว่าเกี่ยวกับเราแต่ความเป็นจริงเขาจะตายของเขาอยู่แล้ว เราจำไว้ถ้าเราไม่ได้มีเจตนาในการฆ่าใครให้ตายถ้าเขาตายเป็นเหตุปัจจัยของเขาเรียกว่าเป็นกรรมเก่าของเขาเอง เป็นวิบากแห่งกรรมของเขาเป็นการกระทำของกรรมของเขาที่เขาจะต้องตายแบบนี้ บางคนนั่งอยู่เฉยๆแล้วตายไปอ่ะใครเป็นคนทำให้เขาตายอ่ะ ไม่มีแต่มันเป็นเหตุปัจจัยของเขาที่เขาต้องตายแบบนั้นคำถามคือมีคนรั้งเขาให้ตายไม่ได้ได้ไหม ไม่ได้มีคนห้ามเขาให้เขาไม่ตายได้ไหมไม่ได้หรือมีคนทำให้เขาตายได้ไหมไม่ได้แม้แต่คนจะเป็นฆาตกรก็ตามทำให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งตายเพราะการตกล่วงไป การตายนั้นไอ้คนนั้นต้องรับวิบากกรรมของปาณาติบาตอยู่แล้วแต่สุดท้ายไอ้คนที่ตายนั่นก็เป็นกรรมของมันด้วย กรรมของมันที่ต้องโดนฆ่าตาย ถ้ามันไม่มีกรรมจากการโดนฆ่าตายให้ตายมันก็ไม่โดนฆ่าตาย อาจารย์ดูข่าวล่าสุดเครื่องบินตกที่ประเทศอะไรไม่รู้เนี่ยเพิ่งตกเลยเนี่ย ตอนแรกมันหม่งพื้นเลยนะแล้วมันระเบิดอ่ะ แต่มันเหลือหางอ่ะมันเหลือส่วนหางรอด28ชีวิต ไม่ตาย28คนไม่ตายที่เหลือไป100คนตายหมด28คนไม่ตายทั้งที่มันควรจะตายทั้งลำนะคือบินตกขนาดนั้นอ่ะแต่รอดเพราะอะไรมันยังไม่ถึงคราวตาย ให้พยายามจะบังคับให้มันตายแค่ไหนมันก็ตายไม่ได้เพราะอะไรมันไม่ถึงที่ ยังไม่ถึงที่คือเลยวิบากแห่งกรรมของมันยังส่งผลไม่ถึงไม่มีใครบังคับกรรมใครได้สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงของกรรมไม่มี ดังนั้นเราไม่ได้เป็นต้นเหตุถ้าเราไม่มีเจตนาและเขาก็ต้องรับวิบากแห่งความตายของเขาด้วยการตายแบบนั้นมันเป็นของมันเช่นนั้นเองเราวางใจเป็นกลางหน้าที่เราคืออุทิศส่วนกุศล เจริญเมตตาเผื่อเขาให้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีให้เขารอดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยให้วันหนึ่งข้างหน้าเขามีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมะพระพุทธเจ้าเขาจะได้รอดพ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายนี่คือหนึ่งในความทุกข์ของเราและนี่คือหนึ่งในความทุกข์ของพ่อของเราที่เกิดขึ้นมาแล้วต้องตาย นี่คือหนึ่งในความทุกข์ของพวกเราทุกคนที่เกิดมาแล้วต้องตาย ไม่มีใครเกิดมาแล้วไม่ตายไม่มีใครเกิดมาแล้วไม่เจ็บไม่มีใครเกิดมาแล้วไม่แก่ดังนั้นทุกคนเดินสู่ความเสื่อมเช่นนี้เป็นธรรมดาทุกคน ไม่มีใครไม่เดินสู่ความเสื่อมเพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่ต้องกังวลวางใจอุเบกขามีสติสัมปชัญญะรู้กับปัจจุบันว่าเราไม่ได้เป็นต้นเหตุสิ่งนี้พิจารณาตามความเป็นจริงว่าเนี่ยคือทุกข์จากการที่เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ทำให้เราเนี่ยทุกข์ร้อนใจว่าเราเนี่ยฆ่าพ่อให้ตายแต่ความเป็นจริงมันเป็นเหตุปัจจัยของมันเช่นนั้นเองไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรา
ขอบคุณมากค่ะ
สาธุจ้า หมดแล้วเนาะ โอเค ก็อาจารย์ฝากให้พวกเราทุกคนเนี่ยตั้งใจในการศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าให้ดีเนาะ ให้พวกเราทุกคนมีสติสัมปชัญญะ ศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วนำมาปฏิบัติแก้ไขการกระทำทางกายวาจาใจของตัวเองให้ได้ อย่าเป็นผู้เดือดเนื้อร้อนใจในภายหลังเลยเร่งทำความเพียรเข้าความทุกข์มันน่ากลัว ความแก่ความเจ็บความตายมันก็น่ากลัวถ้าเราไม่รู้จุดที่ไปของความตายนั้นเพราะฉะนั้นฝากไว้ให้พวกเราตั้งใจในการขวนขวายศึกษาให้มากขึ้นวันหนึ่งคืนหนึ่งเร่งทำความเพียรของตัวเอง พยายามฟังไลฟ์สดอาจารย์ก็ได้ฟังไลฟ์สดครูบาอาจารย์ฟังวิดีโอย้อนหลังครูบาอาจารย์ก็ได้ไปฟังอาจารย์ในภาคปฏิบัติก็ได้ ถ้าไม่อยากฟังแบบโดนด่าไปฟังการฝึกการปฏิบัติธรรมะพระพุทธเจ้ามันไม่ได้ยากแค่เราไม่เริ่มต้นในการทำมันยากเพราะเราขี้เกียจ มันยากเพราะเราไม่ทำ มันไม่ได้ยากในการศึกษาหาความรู้ แม้มันจะยากแต่ถ้าเรามีความเพียรในการศึกษาบ่อยๆซ้ำๆมันจะเกิดความเคยชินแล้วเราจะทำในสิ่งนั้นสำเร็จได้แน่นอน ดังนั้นอาจารย์ฝากไว้ถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกคนปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมจะได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากันใครมีความสุขดีขอให้ผ่านพ้นขอให้มีความสุขรักษาอัตภาพของความสุขให้ได้ในปัจจุบันใครมีความทุกข์อยู่ในปัจจุบันขอให้ผ่านพ้นจากความทุกข์ไปได้ตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตน ขอให้สามารถผ่านพ้นภาระปัญหาหนี้สินทุกอย่างทุกประการของตนเองไปได้ตามการแก้ไขตามสันดานของตนเอง แล้วก็ใครที่จะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ก็ขอให้มีความสุขใครจะเดินทางกลับบ้านตามต่างจังหวัดไกลๆก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยจะไปที่ใดก็ตามขอให้มีความสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ มีสติสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิตถ้าเรามีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิตไม่ว่าจะปีใดจะปีใหม่ปีเก่าจะเทศกาลไม่เทศกาลเราจะเป็นผู้ไม่เดือดร้อนใจในภายหลังเราจะเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมเราจะเป็นผู้ตั้งอยู่ได้ในความสุขในปัจจุบันก็ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขในปีใหม่นี้โดยที่มีกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตเป็นเหตุปัจจัยในการเอื้ออำนวยให้เราทุกคนมีความสุขแก้ตัวเก่าเริ่มต้นตัวใหม่ทิ้งความเห็นผิดเริ่มต้นมีความเห็นที่ถูกต้องขอให้ทุกคนปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมจะได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุอนุโมทนาทุกคนจะ ได้
เดี๋ยวก่อนแยกย้ายเดี๋ยวถ่ายรูปรวมกันก่อน
ฝากทำบุญอาจารย์
เดี๋ยวยืนตรงนี้ ถ่ายตรงนี้จะเห็นป่ะถ่ายตรงกลาง เก็บหมดไหม ต้องขึ้นไปยืนข้างบนหรือเปล่า มีถ่ายเขาหน่อยป่ะ เห็นให้เก็บให้หมด เอาโทรศัพท์ดิ
ก็หล่นจังเลย
เรียบร้อยเนาะ อีกกล้องหนึ่ง
1 2 3ครับ
อนุโมทนาบุญ จ้าสาธุจ้า ต้องให้ถ่ายต้องให้ต่อคิวต่อแถว
ก็ทีละแถวแล้วกันเนาะใครจะถ่ายใช้เป็นประจำ เดี๋ยวนะครับใจเย็นใจเย็น ก็ใครจะถ่ายรูปกับอาจารย์แล้วก็เปิดกล้องเอาไว้ ไม่ถ่ายวิดีโอนะครับแล้วก็ไม่ต้องตั้งเวลา เปิดหน้าถ่ายรูปไว้เลยเดี๋ยวผมจะเป็นคนถ่ายให้เนาะทีละแถวเนาะส่วนใครที่ไม่ถ่ายก็สามารถลุกออกไปได้เลยนะครับ
สวัสดีนะครับ โอ้ย สวัสดีครับเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศนะตอนนี้เราอยู่กันที่บุรีรัมย์นะครับ บริษัท SCS Thai Tools Thai Tools นะครับก็
นะครับเพื่อความเป็น
อากาศเย็นดีครับผมบุรีรัมย์อากาศเย็นนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะฮะ พรุ่งนี้เราเจอกันที่สวนแสงธรรมนะครับผมตักบาตรเนี่ยตอน 7 โมงเช้านะครับแต่ว่าถวายทองตอน 10 โมงเช้านะ สวัสดีทุกคนนะครับ
สองด้านก็ได้นะ
ก็ยัง <coughs> ยังมีไออยู่นะครับยังมีไออยู่
สองทางก็ด้านข้างนะ
ยาเหลืองไม่มีเพราะว่าแอดมินก็ขึ้นเครื่องมากับอาจารย์นะครับผมไม่ได้พกของเหลวเยอะนะ อยากได้ยาเหลืองให้อาจารย์เหมือนกัน ดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นแล้ว I miss you เหรอไอคอกแคกจ้า หายป่วยแล้วครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ ฮึบ วันนี้ก็คนก็มาเยอะอยู่นะ มีหลาย generation เลยมีตั้งแต่ Gen Z Gen แบบเด็กน้อยจนถึง baby boom เลย ใช่เมื่อคืนอาจารย์แพ็คปฏิทินนั่นแหละ แพ็คปฏิทิน ส่งนะครับ เมื่อคืนอาจารย์ก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดเลย
ใครที่ถ่ายรูปเตรียม
ร่วมถวายหลวงพ่ออลงกตติดต่อไปที่วัดได้เลยจ้าวัดพระบาทน้ำพุนะ ใช่ ปฏิทินรอนะครับผมอาจารย์แพ็คเรียบร้อยแล้วก็คือ 2,000 กว่า
ก็โอกาสพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่มาร่วมรับฟังธรรมการบรรยายธรรมของท่านอาจารย์เบียร์
2,000 กว่าปฏิทิน 2,000 อันมั้ง อาจารย์แพ็คเองจ้าแพ็คกับ
วันนี้
อาจารย์ <laughs> กับญาติๆที่บ้านนะครับ คือเวลาที่แบบว่าน้ำมันเหลืองมันช่วยแบบทาจมูกทา อะไรอย่างเงี้ยทาตรงขมับอย่างเงี้ยมันช่วยให้หายง่วงนอนได้นะครับ เพราะว่าก็ตื่นเช้ากันเนาะวันนี้ผมก็ตื่น 2:50 เพราะว่าต้องขึ้นเครื่องแหละขึ้นเครื่องเช้าเราก็ วันนี้มันปีใหม่ไงมันก็เลยแบบต้องรีบไปที่สนามบินเพราะทุกคนน่ะก็แห่กันไปสนามบินเนาะเพื่อที่จะบินกลับต่างจังหวัด ทางผมอ่ะก็ต้องรีบไปเพราะไม่งั้นเดี๋ยวตกเครื่องนะครับ ตื่นแต่เช้าเลย นี่แถว เขาก็อยู่กันเป็นระเบียบนะ เนี่ยแถวยาวมาถึงนี่เลยนะฮะ ขอบคุณที่ซื้อปฏิทินนะครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะไปไลฟ์สดนะเดี๋ยวหาที่ไลฟ์สดให้อาจารย์ก่อน นี่น้ำอาจารย์มีอยู่นะ วันพรุ่งนี้นะทุกคนเราจะไปถวายทองคำกันนะครับที่สวนแสงธรรมนะกรุงเทพนะฮะสวนแสงธรรมนะครับ ตักบาตรเนี่ยตอน 7 โมงเช้านะไปเจออาจารย์ได้นะครับเพราะว่าอาจารย์ก็จะไปตั้งแต่เช้าเลยนะครับไปตักบาตรกันนะ 7 โมงเช้าส่วนถ้าไปตักบาตรไม่ทันเจอกันตอน 10 โมงนะครับก็จะถวายทองคำกันนะครับให้กับหลวงพ่ออินทวายนะครับเอาทองคำเนี่ยไปสร้างเจดีย์ของหลวงปู่บ้านนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรานะครับ เราจะไปร่วมกันทำบุญนะฮะ ไปตั้งแต่ตักบาตรเลยนะครับอาจารย์จะไปตักบาตรด้วยตอน 7 โมงเช้านะไปเจอกันได้นะครับ วันพรุ่งนี้นะฮะวันที่ 29 ธันวานี้นะครับผมที่สวนแสงธรรมนะฮะ เราจะไปถวายเอาใหม่ วันที่ 29 ธันวาคมนี้นะครับเราจะไป ถวายทองคำให้หลวงพ่ออินทวายนะครับเพื่อนำไปสร้างเจดีย์ของหลวงปู่มั่นนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรานะครับ ก็เจอกันได้ที่สวนแสงธรรมนะครับผม 7 โมงเช้าเนี่ยเราจะตักบาตรกับหลวงพ่ออินทวายนะครับผมพระท่านมาไม่เกิน9รูปนะ มาไม่เกิน9รูปนะครับ อาจจะน้อยกว่า7รูปด้วยซ้ำนะฮะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ทีนี้ เราจะไปตักบาตรกันตอนเช้าตักบาตรกับหลวงพ่ออินทวายนะครับผมแล้วก็ ครูบาที่วัดป่านาคำน้อยที่มากับท่านนะครับแล้วก็ตอน 10 โมงเราจะถวายทองคำกัน1 กิโลนะครับผมไปร่วมบุญกันได้นะครับผมไปแสดงพลังของกลุ่มคนตื่นธรรมของเรากันนะฮะ ตอน 10 โมงเช้านะครับผมที่สวนแสงธรรมพุทธมณฑลสาย 3นะฮะ ไปเจอกันได้นะครับผมตอนเช้าถ้ามาไม่ทัน 7 โมงก็ ไม่เป็นไรเราไปเจอกันตอน 10 โมงตอนถวายทองเลยทีเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับผม ไปร่วมแสดงพลังกันนะฮะ เสียงผมมันนาสิกไหมเนี่ยผมรู้สึกฟึดๆอีกแล้วเนี่ยอากาศมันเย็นนะครับ ถ้าถามว่าเย็นไหมก็เย็นเย็นกว่าในที่กรุงเทพอะ <laughs> กรุงเทพมีแต่น่ารู้สึกหนาวอยู่2 วันนะฮะ กรุงเทพเราจะมีอยู่2หน้าก็คือหน้าร้อนกับร้อนมาก มาไม่ทันบรรยายเดี๋ยวรอไลฟ์สดนะเดี๋ยวอาจารย์ถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาสถานที่ไลฟ์สดให้อาจารย์กันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะมีบิน ต้องไปขึ้นเครื่อง มีไฟล์กลับนะครับตอน4 โมงนะฮะ กรุงเทพกลับมาร้อนแล้วนะฮะ อากาศเปลี่ยนอย่าลืมหาน้ำอุ่นทานกันนะคะขอบคุณครับ เช้านี้ร่วมสมทบสร้างเจดีย์ทองคำวัดป่านาคำน้อยกับอาจารย์และกลุ่มคนตื่นธรรมสาธุด้วยนะครับอนุโมทนาด้วยนะตอนนี้เราอยู่กันที่ บุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวบอก ไอ้นี่บอกข่าวด้วย add ไลน์สาธุนะครับผมใครที่จะไปปฏิบัติธรรมกับอาจารย์นะครับหมอเสงนะปฏิบัติธรรมหมอเสงวันที่ 11-12 มกราคมปีหน้านะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะทุกคนไปฟรีนะครับถ้าอยากได้ที่พักก็แจ้งได้นะฮะ add ไลน์สาธุเลยนะครับเข้าไปที่ไลน์ @sign นะครับสาธุไปที่เพิ่มเพื่อนนะทุกคนแล้วก็ @ สาธุนะ แล้วก็ลงทะเบียนในนั้นได้เลยนะครับผมมันจะมีเมนูอยู่ด้านล่างนะครับ ใช่เดี๋ยวนี้ก็อาจารย์ก็จะได้ ก็ <laughs> ยังไม่พัก แอดแหลมไม่ใช่หวยนะอะไรเหรอ แค่อยากรู้ว่าอาจารย์ของเราผอมหนักเท่าไหร่ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ อาจารย์ไม่เคยชั่งให้ดูนะ ใช่ขึ้นเครื่องก็ต้องเผื่อเวลาด้วยอาจารย์ก็จะมีเวลาไลฟ์น่าจะประมาณถึงประมาณบ่ายสอง บ่ายสองกว่าๆอย่างเงี้ยเพราะว่าเครื่องมันออก4 โมงต้องรีบต้องไปเช็คอินก่อนเนาะ ชอบอาจารย์บรรยายธรรมอนุโมทนาด้วยนะครับ แอดผิวสวยแอดพี่หมีใช่ไหม แอดแหลมทำไมเสียงแก่กว่าหน้าตาอันนี้ไม่ทราบครับ <laughs> อยู่บนติดตามอาจารย์ตลอดเลยอนุโมทนาด้วยนะครับ add ไลน์นะทุกคนจริงๆเรื่องทองคำเนี่ยวันพรุ่งนี้เนี่ย เรายังสามารถร่วมบุญกันได้อยู่นะฮะ ทองร่วมถวายทองคำแท้1 กิโลนะถึงแม้ว่าอาจารย์เนี่ย จะซื้อทองคำไปแล้วนะเงินที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการร่วมบุญเข้าไปที่วัดป่านาคำน้อยเลยนะครับผมร่วมบุญใหญ่กันนะฮะ add เพิ่มเพื่อนไปที่ Line แอดสาธุนะครับ SISATU นะครับร่วมบุญถวายทองคำแท้1 กิโลสร้างเจดีย์ถวายหลวงพ่อไม่ใช่หลวงปู่มั่นนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรานะฮะ ก็ไปร่วมบุญกันได้นะยังร่วมบุญกันได้อยู่นะครับผม แต่เดี๋ยว คืนนี้น่าจะต้อง เดี๋ยวน่าจะต้องเอาบัญชีลงละเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถวายแล้วนะฮะ แอดแหลมนั่นแหละที่วิวสวย ขอบคุณครับ น้ำหนักเท่าไหร่อาจารย์ ยังจะมาเรื่องน้ำหนักอาจารย์อีกนะฮะอย่าลืมนะวันพรุ่งนี้เราจะไปถวายทองคำกันนะครับร่วมบุญกันได้ที่ @SATUSI สาธุนะครับเพิ่มเพื่อนไปนะครับแล้วก็ร่วมบุญถวายทองคำ1 กิโลกรัมสร้างเจดีย์หลวงปู่มั่นนะให้กับหลวงพ่ออินทวายนะครับผมลูกศิษย์ของหลวงตามหาบัวนะฮะสายตรงมาเลยนะครับ ก็ วันพรุ่งนี้แล้วนะทุกคนวันพรุ่งนี้แล้วเราจะไปถวายกันนะที่สวนแสงธรรมพุทธมณฑลสาย3นะครับ พุทธมณฑลสาย3สวนแสงธรรมพุทธมณฑลสาย3นะวันที่29ธันวานี้วันพรุ่งนี้แล้วนะ วันพรุ่งนี้นะฮะก็ ไปร่วมถวายกันไปแสดงพลังของคนตื่นธรรมกันนะครับไปเจออาจารย์กันได้นะ 7 โมงเช้า เราจะตักบาตรกันก่อนนะครับ 7 โมงเช้าเราตักบาตรกันก่อนนะแล้วก็ ตอน 10 โมงเช้านะครับเราจะเริ่มถวายนะถวายทองคำให้กับหลวงพ่ออินทวายนะครับเดี๋ยวจะขอความเมตตาจากหลวงพ่อด้วยว่าจะขอไลฟ์สดนะได้ไม่ได้เนี่ยดูกันอีกทีนะทุกคนแต่ถ้าอยากเอาชัวร์ไปเจอกันได้นะครับที่สวนแสงธรรมพุทธมณฑลสาย3นะครับ อยากร่วมทำบุญเนี่ยไปที่ Line @sign นะ A แล้วมีวงกลมนะครับเพิ่มเพื่อนนะ @ สาธุ SATU @ สาธุนะครับเพิ่มเพื่อนเข้าไปนะฮะแล้วก็จะมีเมนูอยู่ด้านล่างนะกดร่วมบุญกันได้เลยนะครับ ทำบุญเนี่ยทำตามกำลังนะอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะครับอย่าสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเอง และไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นทั้งสองฝ่ายนะทุกคน ทำบุญเนี่ยทำด้วยกำลังศรัทธานะครับมีน้อยทำน้อยนะครับมีเยอะทำเยอะนะฮะไม่มีไม่ต้องทำร่วมอนุโมทนาจิตแค่นี้ก็ได้บุญแล้วนะครับ แต่ได้บุญจากการมุทิตาจิตอะนะ คิวหมดแล้วนะทุกคนนี่
สำหรับพนักงานบริษัทเรานะครับ ช่วงบ่ายก็ยังมีกิจกรรมต่อบ่ายโมงครึ่งนะครับ
ร่วมบุญไปแล้วอนุโมทนาด้วยนะครับ
ยังมีกิจกรรม
เอาอะไรมาแบ่งแอดแหลมหนึ่งใบฮะ
นะครับตอนนี้ก็รับประทาน
ทำบุญแล้วค่ะอนุโมทนานะครับ
นะครับ นั้นต้องบอกว่า เราได้
<laughs> พี่หมีได้ยาดมแล้วเหรอ
รับ
ยัง
อ๋อไม่นี่หว่าขอไม่ <laughs> นึกว่ายาดมทุกคน
ของ
สร้างเหตุไปเรื่อยๆเดี๋ยววันหนึ่งมัน ไป ไม่ต้องไปเร่งรีบปฏิบัติภาวนา